เธอทำไมมันสตาร์ทไม่ติดล่ะ
นี่ไง ฉันได้ตัวนี้มาใหม่ ลองดูสิ
จะใช้ได้ไหมล่ะ
ตัวเนี้ยเป็นตัวมาใหม่ สามารถใส่กันได้ เดี๋ยวเธอลองมาประกอบดูนะ
ลองเลยนะ เริ่มต้นเปิดสวิตช์ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทเลยนะ ว้าว ติดแล้ว ในชุดนะจะมีน็อตแถมมาให้ทั้งหมด 5 ตัวครับ รวมกับสายชาร์จ แล้วก็สายสตาร์ทนะครับ สามารถถอดแบตออกมาชาร์จได้ครับ นี่ชาร์จเข้าตรงนี้นะครับวิธีชาร์จนะครับไฟสีเขียวขึ้นมานะครับ กดเข้าไปในตัวแบตเตอรี่นะครับ นี่จะเป็นสีแดงครับ ชาร์จเต็มจะกลับมาเป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ เสียบแบตเข้าไปเลยครับ นี่จะมีเสียงแกรกก็เอาไปใช้ได้เลยครับมาลองฝาสตาร์ทนะครับกดสวิตช์ครับ ติดแล้วครับ